สิ้นเดือนกรกฎาคมแต่ก่อนสิ้นแล้วก็ยังได้เรียนวิชาจากท่านอยู่ว่าสืบทอดเรื่องพิธีสมมติว่าโซเจกจะมีเคราะห์ไปท่านทำให้ร้ายกลายเป็นดีได้หมายถึงจากที่จะต้องโดนเนี่ยมันก็จะเบาลงแล้วมันก็จะพลิกให้มันดีขึ้นที่ประคำของพระจรเนี่ยจำได้ไปถ่ายท่านมาเนี่ย
รถ อืม
อืม
แล้วจากนั้นก็มรณภาพประคำที่หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณมันบ้านไร่
อ๋อ
แล้วก็ท่านก็มอบให้หลวงพ่อจรเพราะท่านเป็นศิษย์อาจารย์กัน
อ๋อ
บอกหลวงพ่อผมเห็นผีทำไงดี หลวงพ่อมึงจะเอาแค่เห็นหรือมึงจะช่วยเขาล่ะเราก็บอกว่าต้องช่วยด้วยถ้าเห็นอย่างเดียวมันก็ไม่ฟิลเลย
อืม
เราต้องเห็นแล้วต้องสื่อสารได้ช่วยได้จะได้รู้ว่าเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางคนก็เห็นอย่างเดียวแต่ว่านี่เป็นหลวงพ่อก็สอนว่าว่าเราจะช่วยเขายังไงอะไรเงี้ยก็เขาก็สอนแนะนำมา
ใช่
แล้วต้องมาทำ
หลวงพ่อจรเนี่ยท่านก็เก่งอยู่
แก้เคล็ดมาดีเลยนะ
มาก
อีหมอผีเสาวรีมันก็ยังไม่เป็นที่รู้จักด้วยแต่ว่าในบรรดาที่เป็นลูกศิษย์แล้วก็ก็เอากันไปเยอะแล้วแหละตอนนั้นแจกทุกคนไม่มีใครอยากได้อ่ะคิดดูดิ
อืม ตอนนี้มีแต่คนหา
ตอนนี้คนอยากจะหาไม่ค่อยมีใครกล้าทำเพราะอายุจะสั้นไง
เขามีรุ่นแรก อืม
คนก็กลัวกันคนสมัยโบราณเก่งๆก็ไม่มีใครกล้าปลุกเสกพยมเพราะว่าถือว่าถ้าวิชาไม่ถึงเดี๋ยวท่านจะเอากลับ พยมนี่แรงที่สุดแล้วในบรรดาเทพทั้งหมด
ต้องดีจริงด้วยนะ
แต่นี่เป็นคนบ้าบิ่นไงก็ชอบทางนี้อยู่นะ เรามีตำราอยู่เราก็ดูมันก็ยากจริงอ่ะ
ใช่
อืม
เพราะมีขั้นตอนเยอะ ยากกว่าทุกทุกเทพที่ทำอ่ะแต่เราคิดว่าคงไม่เหลือบากกว่าแรงที่เราจะตั้งใจทำถ้าเราจะทำก็ให้ทิ้งทวนกับคนที่เขาอยากได้ทางนี้ก็จะได้เป็นเป็นมงคลของเขาเพราะเราต้องกลับจากความอัปมงคลนะ
ความพยายาม ให้เป็นมงคล
ให้เป็นมงคล เพราะว่าเทพปกติเนี่ยเขาเป็นมงคลอยู่แล้วใช่ไหมอย่างจตุคามอย่างนางกวักหรืออย่างพระพิฆเนศมันเป็นมงคลอยู่แล้วเราไม่ต้องไปกลับดวงเขาแต่ว่าของพระยมเนี่ยต้องเปลี่ยนจากความตายเป็นไปเป็นการเกิดหมายถึงว่าไปเกิดใหม่ใครที่ดวงไม่ดีก็ไปเกิดใหม่ได้ก็ประเหมือนเสมือนหนึ่งว่าแก้ดวงไปในตัวเมื่อห้อยท่านไปนานๆวันถ้าก็ยิ่งดีขึ้นดวงก็จะดีขึ้นห้อยนานๆก็ยิ่งดีขึ้นพระยมอ่ะจะไม่เหมือนเทพอื่นห้อยเทพอื่นนานๆวันจะเสื่อมบางคนผีมันมาแฝงเป็นพระยมมาแอบก็มีแล้วเราเข้าใจว่าเป็นพระยมก็ไม่ถูกแต่เราถ้าเราเรียนมาเราจะแยกแยะได้ว่าองค์นี้พระยมจริงๆแต่ถ้าพระยมมาเนี่ยเทพองค์อื่นจะไม่อยู่เลยก็หนีหมด
อืม อ๋อ อืม อืม
เจ้าที่เจ้าทางก็อยู่กันไม่เป็นสุขแล้วหนีกันหมดเพราะท่านมาในพื้นดินจะสะเทือนหมด มันลุกท่านขึ้นมาจากข้างล่างไง
อืม
ถ้าเทพองค์นี้มาจากข้างบน
อืม
แต่พระยมนี่ผุดมาจากข้างล่างแล้วพื้นจะแตกเหมือนกับลาวาแตกออกมาอย่างเงี้ย ในในนิมิตนะมันจะแตกออกมาท่านก็จะเสด็จออกมา
แย่
แล้วตาท่านจะน่ากลัวว่าถ้าคนจิตไม่แข็งเนี่ยก็จะเป็นบ้า เพราะตาท่านจะน่ากลัวแล้วมันจะเห็นตัวเองเวลาเราทำผิดสมมุติว่าในอดีตเราเคยทำแท้งมาเราจะเห็นภาพเด็กที่ถูกทำแท้งจาก
อืม
ท่านให้เห็น เมื่อเนี่ยมึงทำมามึงทำอะไรมามึงเคยไป แกะตาปลามาเนี่ยมึงก็ต้องมาเจ็บตามึงเคยไปแทงปลามามึงก็ต้องเจ็บไหล่อะไรเงี้ยมันจะเห็นหมดแล้วคนเราจะกลัวเพราะว่ามันคือสิ่งที่เราทำปิดไม่ได้แต่เทพอื่นนะมาปลุกเสกจะไม่มีเห็นภาพแบบนี้
อืมอืม ใช่ อืม
แต่ว่าพระยมนั้นจะเห็นท่านจะเห็นหมดแล้วว่าไอ้นี่เคยทำอะไรมามันจะหลอนตัวเองบางคนมันคุมสติไม่อยู่ก็เป็นบ้าได้ นี่ก็เกือบบ้าเหมือนกันนะ บางทีเราไปข้างถนนอย่างเงี้ยมีคนตายบ่อยๆเทพอื่นนี่เอาไม่อยู่นะ
อืม
เวลาเราไปโค้งร้อยศพอะไรตามรัชดาที่เขาร่ำเรียนกันเฮี้ยนๆเนี่ยเทพอื่นเอาไม่อยู่
อืม ดัง
ถ้าเขามานั่งบนรถเป็นเพื่อนเรานาผีพวกเนี้ยมันมาแฝงเราเราแต่ว่า
ๆอ๋อเออใช่
ถ้าเรามีพระยมเนี่ยเรียบร้อยพวกนี้ไม่กล้า เพราะว่าท่านจะจับเข้าสู่ระบบทันทีเพราะผีพวกนี้เป็นผีนอกระบบนะคือไม่เข้าสู่ระบบที่ควรจะเป็นตายก่อนวัยอันควร
อ๋อ
พอพระยมเหมือนตำ
ก็เล่ร่อน
เหมือนเป็นศาลตุลาการแล้วก็จับมันเข้าระบบไปไปชดใช้กรรมเพราะผีพวกนี้เป็นผีที่มันตายก่อน
เล่ร่อน อืม
มันเลยไม่เข้ายมบาลยมทูตไม่รับไม่ได้รับไปเพราะยังไม่ถึงเวลาตาย
ไม่น่าเวลาเวลาโค้งพวกเนี้ยชอบมาแบบ
มันตายก่อนใช่เขาก็ไม่มารับมันก็กลายเป็นเล่ร่อนไปเรื่อยๆ พอเล่ร่อนไปไหนเรื่อยๆมันก็จะไปแฝงสมมติว่าโซเจก อ่านมันจะอ่านดวงคนได้นะพวกเนี้ยผีมันจะเข้าไปแฝงสมมติว่าแฝงตีเนี่ยมันก็ทักโซเจกอย่างงี้โอ้โหแม่นมากเลยโซเจกก็จะเชื่อเฮ้ยแม่งรู้เว้ยกูบูชาอะไรกูจะไปที่ไหนนู่นนี่นั่นทักตรงมากอ่ะ
หลุมตก อืม
หลอกเข้าสำนักทรงเลย
อืม
มาให้บูชากูซะ แล้วมันก็จะแฝงโซเจกต่อไปถ้าเกิดร่างนี้แก่ตายแล้วมันก็จะแฝงโซเจกต่อมันก็เป็นตำหนักทรงนี่แหละ
อ๋อ
แต่ถ้าเราบูชาพระยมมันจะดึงสิ่งเหล่านี้กลับเข้าสู่ระบบเราจะถูก ปลดอาถรรพ์ตรงนั้นได้
อืม
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คนสมัยนี้ไม่เข้าใจว่ามันอันตราย
ถึงต้องไปเลี่ยมใส่ตัวไว้ดิ
ใช่